และวันนี้ครับท่านผู้ชมครับเวลาสักประมาณ สิบโมงเช้าครับสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชเขาเริ่มมีการประชุมกันแล้วครับการพิจารณาการตอบข้อซักถามของคณะกรรมาธิการซักถามครับกรณีที่ปปชยื่นถอดถอนอดีตนายกยิ่งลักษณ์ในข้อหาปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ก่อนก็มีการแถลงเปิดสำนวนไปแล้วนะครับวันนี้ครับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ไม่มาแต่ว่าส่งทีมงานมาครับมีอดีตรัฐมนตรีในคณะรัฐมนตรียิ่งลักษณ์มาตอบข้อซักถามแทนนะครับ ที่ประชุมสนชก็พยายามให้มีการชี้แจงว่าเอ๊ะทำไมอดีตนายกไม่เดินทางมาด้วยทำไมไม่มาเองจนมาถึงการพยายามครับวิธีการซักถามเนี่ยกรณีนี้ที่ผู้ถูกกล่าวหาในคดีถอดถอนไม่ได้เดินทางมาด้วยตัวเองซึ่งคุณสมชายแสวงการนะครับก็ได้เสนอที่ประชุมบอกว่าให้มีการประชุมลับเพื่อหารือถึงวิธีการซักถามของคณะกรรมาธิการตามข้อ สิบสาม ของข้อบังคับการประชุมนะครับจากนั้นประธานสนชคุณพรเพชรก็เปิดให้มีการลงคะแนนตามข้อเสนอของคุณสมชายที่ต้องมีเสียงอย่างน้อย ห้าสิบห้า คนสุดท้ายแล้วสนชครับลงคะแนนเห็นด้วยกับคุณสมชายที่เสนอให้มีการประชุมลับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนและก็เพิ่งจะมีเริ่มการประชุมลับไปเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีที่ผ่านมานะครับสำหรับเรื่องของการถอดถอนอดีตนายกยิ่งลักษณ์ครับ
ค่ะ ค่ะนี่เป็นประเด็นใหญ่ที่เรายังคงเกาะติดนะคะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างขั้นตอนการประชุมลับของทางสนชนะคะวันนี้เองแม้ว่าอดีตนายกคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรจะไม่มาแต่ดูเหมือนว่าจะส่งฝ้าของอดีตรัฐมนตรีเข้ามาประชุมเข้ามาหารือกันหลายท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณนิวัฒน์ธำรงคุณวราเทพนะคะคุณยันยงคุณธนุศักดิ์รวมไปถึงคุณกิติรัตน์ด้วยนะคะ
ครับ หลายคนเลยครับ